เช่นเคย มาพบกับอ้วนน้อยมงคลชัย ฮะ กันเด่นมาให้สัตว์อันในเกตไงกี้เฮ้ย
โอ้ย
วันนี้มาปล่อยทุ่งนาใช่ไหมมงคลชัย ฮะ พามาปล่อยทุ่งนาอีกเช่นเคยนะ อ้วนน้อยมงคลชัยของเรา ไป หนูไปกับอาพ่อเลย หนูไม่ต้องหันมามองอาแม่ ไปเร็วๆ ไปกับอาพ่อหนูเลย ไป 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 เดินเล่นเดินเที่ยวกันนะ อ้วนน้อย <laughs> อะไร หนูไม่ต้องรออาแม่ หนูไปกับอาพ่อเลย ไปเลย ไป ไป ไปกับอาพ่อเลย ไป <laughs> ไปกับพ่อควาญมีการบ่นเว้ย มงคลชัย บ่นอะไรกับพ่อเนาะ ได้ยินแต่เสียงเลย ได้ยินแต่เสียง บ่นอะไรมากับอาพ่อเอ่ย ฮะ อ้าว จัดแน่นๆ เด้อหนูไอ อ่ะ ถูเต็มที่เลย เร็วๆ ถูเต็มที่เลยมงคลชัย แน่นแล้วหนูไอ นกมาเป็นฝูงเยอะๆ หน่อย ให้อาอ้วนน้อยเห็น <laughs> ใช่ไหมมงคลนะ ให้อาอ้วนน้อยเห็นนกเยอะๆ เลย ทำไมชอบตกใจนกแท้ <laughs> เจอฟุตบอลละ เจอฟุตบอลละ <laughs> ฟุตบอลแตกใช่ไหมเอ่ยอ้วน ฮะ อ้าว พ่อเอ้ย กินเฉยพ่อ เอาออกพ่อ ไอ้เว้ยเว้ย ว่าไอ้จ่าได้กี่ ย้อนบ่เลย ย้อนแกนเลย เอาทิ้งเลย บอกให้เล่นไม่เล่นแล้ว จะกินลูกฟุตบอล โอ้ย มงคลชัย สุดยอดเลย
มันนิ่มละไป หอม มันนิ่ม หอมนิ่ม
มันนิ่ม มันหอมใช่ไหมเอ่ย เขาเอาไว้ให้เตะค่ะ ไม่ใช่ไว้ให้หนูกินได้ลูกฟุตบอลนั่นฮะ เออ นกมาเยอะๆ หน่อยนก ให้อาอ้วนเห็นนกเอ้ยนก อาอ้วนทำไมชอบระแวงนกแท้นอ
กะลากะลา ตู้ที่ตู้เลย ตายเลย
<laughs> มองไปไอ้ลอบ่แล้ว
ไปแล้ว
ไอ้ควางลงลอเลยกี่
ปะ
โอ้ย จะเล่นแต่ของไม่ให้เล่นเด้เนาะ มงคลชัย ของไม่ให้เล่นอยากจะเล่นนะแม่ๆ นะ อ้วนน้อยของเรา ไปถูตัวไปเร็วๆ นี่ฮะ โตนหมู่อากาจูนึ่งกับหมู่คูเนาะ อยู่เตียอูอังนึ่งเดาเดอแน่ แม่คูนึ่งกับเตียอูอัง โตนจูตาอุสุกเลย <laughs> กี่ฮะ
แต่กล้วยว่าแต่ปน
อ่ะ เต็มที่เลย เออ เต็มที่เลยครับผม
กูจัดรถนี่
จัดรถ
อาเจน
เมื่อลับไปลอดุดุปะคอยซอ รอบนี้ ในตัวเอลอ ตันหาน เยอะ เยอะ
ก็เลยพอดีนึง
ไอ้พอดีไอ้เลย ไปเล่นไปเร็วๆ ไปถูตัวเร็วๆ กลับบ้านไปอาบน้ำพอดีเลย เออ เย้ จอนดิ้งงัดดิ้งปะเอิญ อันไอ้นึ่งนึ่งอันนี้เฮ้ย อันเจ้าปะจูเกนเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีกระเด็น
อนุอเมะเจ้าที่เจ้าทาง นางธรณีที่อยู่ภูมิกระเด็น เจ้าวรอก็จะตีสาราโต
ปะพูดเกนนึในจีปูด ใช่ไหมมงคล ฮะ <laughs> หนูดื้อไหมเอ่ย หนูดื้อไหม ฮะ ดื้อไม่ดื้อก็ดูเอาเองครับผมนะ ใช่ไหมเอ่ย มงคลชัย ฮะ
เจ้าพุทธสัตว์ดอนไหนแล้วนี่ <laughs> ไอ้ซาเล้งไอ้ส้มอยู่ไอ้ตะบื้อมุดจี
ตึกผลไม้อยู่ตัด นั่นลือหัน
ดื้อในซ้ำได้นี่
ก็รอว่า แน่นเดาในก็ไอ้โกบืนแล้ว ปืดรันใด
เออ แต่เปิดละ กระเต้า
ตึกเดือจูมวยตัง
ไปเจ้าเนี่ยเป็นชื่อเต้าบนอ่ะ
ตึกเดือจูหนึ่งหะเนาะ มวยตัง
ไปเลยนะ เอาที่สบายใจ ไม่ จูแบบนี้ไม่ผ่านตลอดกาลนะ ไม่มีการโกงเกลี้ยกันเป็นติดตัวหรอก คือไม่ไอเลยดิ มูมัดไอ้นะ ของไป
ไงกลอยเฮ้ย ไอ้จูสัตว์ตึกผลไม้จูตัดบนนี้
ตัดตรงบือออก
บนนี้เฮ้ย บ่ต้องจริงหาย
กันเตาก็ดักแกเลย
เฮ้ย บนนี้ก็เราก็ตึก
ไอ้โซ่เดือสัตว์จูหนึ่ง ปล่อยนะ ปล่อยจูจับผลไม้ปัก
บนหน้าหังโมนเอาสัตว์กี้นะ
ดูหาดู อุ้มบนแสงซ้ำอะ บนสัตว์ซ้ำ
รถห้าแสงบื้นก็ รถซาเล้ง
รถซาเล้ง
แสงบื้น เออ บื้นมามอเตอร์ไซค์
ก็น่าออกมา
มอเตอร์ไซค์ มาให้แสงบื้นแต่ซาเล้งอะ แสงปะเตอะตู้
โอ้ย ชื่อไหนเลย ผมเคยกินเมย์แล้ว
เนี่ย ก็จีเอบังก็มอแล้วไหม
ก็มอเลยได้ ไอ้ก็ได้
อับก็นารถไอ้จีซาเล้งไอ้จี
ปิกอัพน้ำปล่อยแต่ตู้
แม่นบ่
ไอ้มันเกลี่ยมสมุยได้ดะตรงแล้วเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ไอ้เกลี่ยม ไอ้กันกะลุ
แล้วยายซีนดิ้งนะไปเด้อไอ้โซนะไปมองบัววัวโบยเนี่ย
ก็โนอยู่บ่ไปเด้อ ก็โนไป อู้ จริงจวนลูกน้องมือกล้าวก็โนไปเนี่ย แล้วปุ๊บให้กูเลยบน แล้วกูบนลันที่นี่อย่างเงี้ย
ไปเดินเก็บอะไรอีกแล้วพ่อ ไม่ใช่ฝาโบ ไม่ใช่ฝาโบนะ ฝาแหละพ่อ หรือว่าดิน
ดิน
โอ้ย ไปเก็บอะไรกินเนาะ มงคล <laughs> เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไร เสียงอีกา อีกามาทักทายหนู อีกาอยากจะเล่นกับหนูเด้ หนูก็กลัวเนาะ
นั่นกี่ปันชัยคลึงคลึง
คลึงฮะ ตูนก็
ไงตู้หาตู้
ดันลอยได้กี่
เออ ให้จีแม่งไงเกี้ยเปิ้ลยงปงปงกูให้ไปมะกูเลยไป
โมเน่าเฮ้ยก็ได้
เจ็ดขี้เฮ้ย
ไอสัตว์เลี้ยงจูหนึ่งจะยิตาโดไม่ตึนตูน
นี่ไปติดบุญจิเกลตึงเลยจะมึงสัตว์
อันไหน ข้องใจอะไรอีก เออ เตะฟุตบอลอีกแล้ว
อะไรนะ ไม่ใช่ฟุตบอล เออ หนูเลย
นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลไปเนาะ มงคลชัย เออ มงคล
เดี๋ยวพ่อจะเอาโซ่ยาวๆ แล้วก็ซื้อฟุตบอลให้ ขอแม่ๆ ด้วยลูก
อันตราย ไม่อยากให้เล่นหรอก
ให้วิ่งตีเตะฟุตบอลเล่นตัวเอง
เออ เขาไม่ได้แล้ว เขาเล่นเตะแล้วตีลังกาแห่งไม้รอบแรกนั่น ต้องได้เอาฟุตบอลออก เกือบขาหัก ได้เล่นแล้วเล่นไม่เหมือนใครเนาะ นะ อ้วนน้อย ได้ลูกฟุตบอลแล้วเล่นไม่เหมือนใครเลย
ที่มันเอาลาบกัน ที่เท่าเลย ที่พืชล่ะ เองคุยสุดนะ ทุกคนเลยจีตาตรง เรากินจีซาเล้ง แล้วก็ถ่ายซาเล้ง ก็ขับมานะ ถ่ายก็ โอ้ย จีต้นล่ะ
สนุกเลยใช่ไหมมงคลชัย ฮะ
เดี๋ยววันหน้าพ่อจะไปเล่นน้ำมูล
อันไอ้กระเตาเลยในโยม
ให้มันหน้าร้อนนี่หนาว
อ่ะ ตรงจริงอันไอ้กระเตาโยม
ใกล้ๆ ช่วงสงกรานต์ก่อน
ไอ้กระเตาก็ไอ้จีสัตว์
จะพา